ค่ะ วันนี้นะคะ สั่งเพื่อนสาวคนสวยตั้งแต่เช้าเลยนะคะข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ ปากหม้อของเขาอร่อยยังไงนะคะซ้อหน่อยนะคะ ทางไปโรงพยาบาลนะคะ ตรงร้านเสริมสวยน้องเอมมี่นะคะ อยู่กับไอ้ทางไปเทศบาลเลยเห็นไหมคะ ทางลัดไปนะคะนี่ก็คือมีดอกอัญชันด้วยนะคะ อันนี้ก็ใบเตย นี่ค่ะ ก็รสชาติดั้งเดิมนะคะ ตรงนี้นะเอามาดูตรงนี้ใบเตยเขาเป็นยังไงบ้าง ปากหม้อนี่ขอบอกว่าเด็ดมากเลย อืม อืมพริกเป็นเม็ดเลยค่ะ ดูสดกินแซ่บๆเลย อืม กล่องละสามสิบบาทคุ้มนะคะ เหมาะที่จะเป็นของฝากของที่ระลึกได้เลย อืม หากินได้ที่บ้านเราเลยนะคะ ฝีมือซ้อหน่อยเขาบอกว่าเด็ดเลย อืม อืม ดูซิดอกอัญชันเป็นไงมั่ง กินทั้งอันเลยค่ะ อืม แซ่บจริงๆค่ะเขาบอก เชิญไปอุดหนุนได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังขายอยู่นะคะ อยู่ที่หน้าร้านเสริมสวยน้องเอมมี่เลยนะคะ เนี่ยช่วงรอ ช่วงรอกินปากหม้อก็ทำเสริมสวยรอนะคะ ตัดผมรอนะคะ เชิญค่ะ